ทริปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอีต่องจังหวัดกาญจนบุรีด้วยการนั่งรถตู้จากกรุงเทพมหานครไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท นั่งรถกาญจนบุรีทองผาภูมินะครับ ราคา เก้าสิบ บาท เดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง ก็มาถึงที่ตลาดต่อรถสีเหลืองนะครับ ราคา หนึ่งร้อย บาท จากตลาดทองผาภูมิขึ้นไปที่หมู่บ้านอีต่องนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เดินขึ้นมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเหมืองปิล็อกหรือว่าอีต่องบ้านอีต่องนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงประมาณบ่ายสามนะ เมฆหมอกก็จะเยอะมาก บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ถ้าสมมติว่าใครมีโอกาสได้มานะ ก็ลองมาเอ่อนั่งรถมามาเที่ยวได้นะครับ เดินทางประมาณ สาม ต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดอีต่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณแบบสี่โมงห้าโมงเย็นนะ ฝนก็จะตกตลอดเวลา แล้วก็มีหมอกตลอดนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะมีของขายเสื้อผ้า พวกของใช้ทั่วไปนะครับ เอ่อ ในตลาดนี้ก็จะมีสินค้าจากพม่าด้วยนะ เพราะว่ากาญจนบุรีหรือว่าบ้านหมู่บ้านอีต่องนี้จะอยู่ติดกับพม่านะครับ นี่เลยบรรยากาศก็เหมือนตลาดขายของฝากทั่วไปนะครับ มียาดม เราซื้อยาดม เราซื้อของจากพม่ามาด้วย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณสระน้ำนะครับ แล้วก็สะพานที่เอาไว้เขียนป้ายต่างๆนะครับ เพื่อที่จะติดบนสะพานนะครับ ผู้คนก็จะมาเขียนป้าย แล้วก็ติดป้ายกันเยอะแยะเลย บรรยากาศช่วงเย็นๆ เจอน้องหมา น้องหมาที่นี่น่ารักมาก ตอนนี้เราเดินมาที่วัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดเมืองแร่ปีล็อกนะ เดินขึ้นไปด้านบนไปดูบรรยากาศ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่เห็นวิวเท่าไหร่นะ เพราะว่าหมอกเยอะมาก ตัวนี้จะเป็นช่องมิตรภาพนะครับ เรานั่งรถมาอยู่ที่คนละ เจ็ดสิบ บาทนะ มาถึงช่องมิตรภาพก็ไปเดินเล่นกัน ไปเดินดูบรรยากาศปกติแล้วเนี่ย เขาจะมาเดินดูบรรยากาศแล้วมาเดินดูวิวประเทศพม่านะครับ เพราะว่าตอนนี้คือข้ามไปนี่ก็จะเป็นประเทศพม่าแล้วนะ แต่ว่าวันที่มาคือเนื่องจากว่าหมอกเยอะนะครับ ก็เลยฟ้าไม่เปิดนะครับ ก็เลยอาจจะเห็นแค่บรรยากาศเป็นหมอกๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่เลย อันนี้คือคนที่มาด้วยกันนะครับ เขาก็จะเป็นแบบหารเฉลี่ยกันมาคนละ เจ็ดสิบ นะครับ นั่งรถกระบะมานะครับ จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารนะ เป็นคนนำพามาเดินนะครับ เงื่อนไขของเขาที่มาก็คือห้ามถ่ายเจ้าหน้าที่พม่านะครับ ถ้าสมมติว่ามีแบบตำรวจทหารพม่ามา ก็ห้ามถ่ายรูป สามารถที่จะถ่ายวิดีโอหรือว่าวิวทั่วไปได้นะครับ อันนี้ก็เราก็จะยืนอยู่ที่ช่องมิตรภาพสักครู่หนึ่งนะครับ ถ่ายรูปทำธุระอะไรต่างๆเรียบร้อย ก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางไปสถานที่ถัดไปนะครับ สถานที่ถัดไปที่เราจะไปก็คือเราเรียกว่าเนินเสาธงนะครับ นี่เลยมาถึงเนินเสาธงก็เดินขึ้นไป อันนี้จะเป็นจุด เอ่อ ที่จะมีธงชาติไทยแล้วก็ธงชาติพม่าอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวพากันเดินขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันดีกว่านะ ในการเดินขึ้นมาบนนี้เนี่ย พี่คนขับก็บอกว่าห้ามถ่ายรูปไปทางฝั่งทหารพม่า เพราะว่าจะมีทหารพม่าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเนินเสาธง เนื่องจากว่าหมอกเยอะนะ ก็เลยอาจจะมองไม่เห็นอะไร นะพอมาถึงตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นที่เนินช้างศึกนะครับ เขาก็จะพามาสถานที่ที่สามนะครับ เนินช้างศึกก็จะเห็นบรรยากาศหมู่บ้านอีต่อง แล้วก็เห็นบรรยากาศภูเขาต่างๆรอบๆนะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศ หลังจากเที่ยวเสร็จเรียบร้อยกลับมากินหมูกระทะนะครับ ที่ตลาดอีต่องนะ เวลากลางคืนก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคน ก็คือสถานที่ต่างๆที่พักก็จะเปิดไฟ แล้วก็จะอยู่ริมแม่น้ำสวยมากนะ คนก็จะมาถ่ายรูปถือตะเกียงกันตอนเช้าถึงเวลากลับนะครับ ก็มารอที่ตลาดอีต่องเหมือนเดิมรอบแปดโมงเช้านะครับ หลังจากนั้นก็นั่งลงไปที่ตลาดอีต่องนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาถึงตลาดอีต่องมานั่งรอที่ตรงบริเวณสามแยกจะมีรถสีแดงกาญจนบุรี เอ่อ สังขละบุรีนะครับ แล้วก็ทองผาภูมินะที่จะผ่านนั่งรถบัสสีส้มตรงนี้จากทองผาภูมิเดินทางสู่กาญจนบุรีใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับ ก็จะไปถึงที่ตลาดแล้วก็นั่งรถตู้กลับจากกาญจนบุรีถึงกรุงเทพมหานครประมาณสองชั่วโมงนะครับ